ใช้เบอร์มงคลเนี่ยต้องทำบุญไหมบางคนไม่ชอบทำบุญหรือไม่มีเวลานะครับอยากรู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวมีทางออกให้คือจากที่เราเจอครับลูกค้าที่ทำบุญเป็นสวดมนต์เป็นกรวดน้ำเป็นมักจะได้ผลลัพธ์ที่เร็วกว่าคนทั่วไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องพยายามให้คนได้ฝึกพวกนี้ผมมีเรื่องที่แบบมันเป็นประสบการณ์จริงเนาะพี่ชายผมเนี่ยแหละอาจารย์นิติกิจเนี่ยนะครับเปลี่ยนเบอร์ไปก็เยอะนะแต่ทำไมบางคนพี่ผมชี้แล้วว่าคนนี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวดูนะเห็นผลเร็วมากคนนี้เปลี่ยนแล้วเห็นผลแน่นอนผมก็ถามว่าเฮียเอาอะไรไปการันตีลูกค้านะครับผมเองทำไม่ได้เลยไม่เคยมีใครการันตีแบบเนี้ยทำไมพี่ผมพูดได้ทำเป็นคำมันอยู่ไม่กี่คนที่ผมว่ามันทำแบบนี้นะครับพี่ผมบอกว่าเราต้องสัมภาษณ์ก่อนสังเกตไหมอย่างสมมติขออนุญาตใช้ชื่อนะครับอย่างพี่บุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนเดียวที่เขาออกสื่อแล้วเขาพูดว่าเขาให้เครดิตหมอดูได้คนเดียวคืออาจารย์นิติกิจอย่างเงี้ยพี่ผมเขาก็สัมภาษณ์แล้วพี่ผมบอกทำความดีมาอย่างยาวนานเป็นคนปฏิบัติเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมักจะได้ดีได้รวดเร็วซึ่งมันก็ออกผลจริงๆครับทำให้คนเขาเนี่ยยอมรับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามผมคือทำก็ย่อมดีกว่าแต่ถ้าคุณทำไม่ได้อาจจะแบ่งไปเป็นทานเจไหมทานมังไหมแบ่งไปเป็นนั่งสมาธิก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าบุญมันมีรูปแบบแต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำให้มันดีแล้วเราอยู่ในสายความเชื่อที่แบบพวกผมแค่เชื่อเนาะก็ลองปฏิบัติดูไม่ได้เสียหายแต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนไปแล้วแล้วคุณไม่ได้ปฏิบัติอะไรเลยมันก็ไม่ต่างกับการที่คุณมีของดีอยู่ในมือแต่คุณไม่ได้สร้างความดีหรือทำอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันคือสัจธรรมของโลกด้วยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ให้มากๆผมว่าก็ศึกษาให้ดีครับและอีกอย่างหนึ่งผมมีคลาสสอนการกุศลนะครับสอนเบื้องต้นเลยในเกี่ยวกับพวกเกณฑ์เบอร์บ้างละนะครับคลาสสิ่งที่ผมพูดผมว่าคงไม่มีใครสอนมาในไทยนะตอนนี้แล้วคลาสเป็นการกุศล 100% อยากรู้มาปรึกษากันครับทัก inbox มา